อ่ากลุ่มที่อะไรครับลูก
กลุ่มที่หนึ่งครับผม
หนึ่งค่ะ
ชื่ออะไรบ้าง ชื่อชั้นเลขที่
เอ่อ เด็กชายอนุพลชิมกลางชั้นมสองทับหนึ่งเลขที่หนึ่งครับ
อ่า
เด็กชายณัฐวัฒน์ยามกลางครับ ชั้นมสองทับห้าครับ เลขที่หนึ่งครับ
เลขที่
เอ้ยเลขที่ห้าครับ
เลขที่ห้าวันนี้สี่โรงเรียนโนนสูงทีนี้ครับ วันนี้วันที่หกมิถุนาหกหกอ่า เราตั้งชื่อเรื่องว่าอะไร
เข้ามาครับผม
เข้ามาครับ
เข้ามาอ่ะมาดูเข้ามากันคำถามข้อที่หนึ่งอ่าถามได้ลูก
แป้งข้าว
ถามว่า
แป้งข้าวหมากทำมาอะไร
หมากทำจากอะไร
ตั้งเข้ามาอ่า เราสมมติฐานเราตั้งไว้ว่ายังไงลูกที่ที่เราตั้งไว้ลงที่เป็นตารางอะลูกเราเดาคำตอบไว้ว่า
สมุนไพรไทยครับ
สมุนไพรไทย อ่า เราไปดูค้นคว้าจาก internet อ่าเขาดูชื่อไว้เว็บก่อน เว็บไซต์ชื่ออะไรลูกเอาอ่านให้ฟังหน่อยไหนเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยอ่านว่าไงลูกตัวอะไรบ้าง
เออ
S อะไร
S
S G
S G E T
E P H A I
อ๋อ undercom
คอมครับ
ครับ
อ่า อ่าเขาตอบว่ายังไงลูกเขาไปหาข้อมูล
ทำทำแป้งข้าวหมากทำด้วย
แป้งข้าวหมากทำด้วย
เช่น
ขิงข่าพริกไทยชะเอม
ขิงข่าพริกไทยชะเอมกระวานกระเทียม ดีปลี
ใช่ไหม ตรงไหม
ตรงครับ
ตรงไหม
ตรงครับ
ตรง ตรงไหมลูกไอ้บอกสมุนไพรไทย แต่อันนี้ใช่สมุนไหมสมุนไพรไหมลูก
ใช่ครับผม
โอเคเนาะโอเคทำจากสมุนไพรไทยเหรอ
ครับ
โอเคครับตรงใช้ได้ใช้ได้ อ่าข้อที่สอง
หมักข้าวมากี่วันถึงจะเป็นสาโท
กี่วันถึงจะเป็น
อ่า เราไปตั้งเราผู้ถามตั้งไว้ว่ากี่วันครับ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนครับผม
อ่า เราเปิดดูคำตอบเขาว่ายังไงลูก
สิบห้าวันขึ้นไปครับผม
ถูกไหม
ถูก
ตรงไหม
ไม่ตรง
ตรงสักทีเดียวไหม
ไม่ไม่ตรง
ก็ตรงแต่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ตรงบางส่วน โอเคเนาะอ่า ต่อไปข้อที่สามครับ
ข้าวเหนียวมีกี่กี่ชนิดครับ
ข้าวเหนียวมีกี่ชนิด
อ่า เปิดของเราตั้งไว้ว่าสมมติฐานตั้งไว้ว่า
หลายสายพันธุ์ครับ
หลายสายพันธุ์
ครับ
<laughs> อ่าเปิด
มี
ตอบ
มีสิบชนิดครับผม
ยี่สิบชนิด
สิบครับ
สิบชนิดเขาเราตอบหลายสายพันธุ์ใช้ได้ไหม
ครับ
ใช้ได้ไหม
ไม่ได้
มันก็ได้แต่มันมันไม่ฟันธงซะทีเดียว
ครับ
ทีหลังต้องตั้งตั้งใหม่นะ
ครับ
ว่าเดี๋ยวให้เราไปแก้ว่า กี่สายพันธุ์ได้
ครับ
อาจจะเป็นมันก็ถูกเดียวมันไม่ไม่รู้เท่าไหร่
ครับ
อ่าโอเคครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับ
ล้างข้าวเหนียวกี่น้ำถึงจะหุงได้
น้ำข้าวเหนียวกี่น้ำถึงจะกินได้
อ่า เราตั้งไว้ว่ากี่
สามถึงสี่น้ำครับ
น้ำตีน้ำเราก็ตอบอ่ะว่ายังไง
สามถึงห้าน้ำครับผม
เอาน้ำน้ำใช้ได้ไหม
ได้ครับ
ก็ได้
ครับ
ก็ใช้ได้ไม่เป็นไรสามถึงสี่สามถึงห้าก็ถือว่ากลุ่มเดียวกันได้ ต่อไป
วิธีแก้ไม่ให้เข้าเหนียวครับ
พูดเลยลูก
วิธีแก้ไม่ให้ข้าวหมากเสียง่ายครับผม
อ่า แล้วตอบไปว่า
ปิดฝาให้สนิทครับ
เหรอ ของเราที่ตั้งไว้ว่าไง
ล้างมือสะอาดครับผม
ตรงไหม
ไม่ตรง
ก็ ก็ก็อาจจะใช้ได้ แต่ว่ามันคนละคนละขั้นตอนลูก
ครับ
เนาะอ่า อยู่กลุ่มที่อะไรลูก
กลุ่มที่หนึ่งครับผม
เก่งได้ความรู้ไหมได้ความรู้เนาะ
ได้ครับ
ได้ครับ
ครับผม